สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladiitarntarot แล้วก็อยู่กับตันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตันก็จะมาเปิดไพ่ใน topic ที่ว่าเรื่องราวของคุณใน 1 เดือนนี้จะเป็นยังไง มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 Seven of Wands กองที่ 2 Eight of Wands แล้วก็กองที่ 3 Four of Cups ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้ว ตันขออนุญาตไปเริ่มต้นกับคนที่เลือกกองที่ 1 หรือว่าเลือกSeven of Wands นะคะ ว่าใน 1 เดือนเนี้ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไง จากหน้าไพ่นะคะ แต่มองว่า ใน 1 เดือนนี้คุณจะเจอกับปัญหา เจอกับสิ่งที่มันดูเหมือนไม่มีทางออก คือค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มีความลังเลในการตัดสินใจ คือคิดไม่ออกตัดสินใจไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะต้อง ให้มันจบ เรื่องนี้ยังไงดี ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันมากๆ แต่คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โชคดีมากๆเช่นกัน โชคดีในที่นี้ก็คือ ในเดือนเนี้ยไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าคุณจะ พบเจอกับเรื่องราวแบบไหนนะคะ คนรอบข้างของคุณจะเป็นอะไรที่ดีมาก คือเขาจะเข้ามาเพื่อช่วยหาทางออกให้กับคุณ ช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณ ทำให้เรื่องราวต่างๆที่คุณค่อนข้างที่จะเครียดเนี้ย มันจะสามารถผ่านไปได้นะคะ แต่ต่อให้ผ่านไปได้อะ คือตันก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของการเงิน ยังจะเป็นปัญหาอยู่ในเดือนนี้ ก็ระวังในเรื่องของการเงินไว้หน่อยก็ดีค่ะว่า อย่าเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ย ไปลงทุนหรือไปทำอะไรที่แบบอยากให้มันงอกเงย ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการเล่นพนันหรือว่าเสี่ยงโชค ขอเตือนไว้ย้ำหนาๆเลยนะคะว่าอย่าเล่น เพราะคุณยังไม่ได้มีโอกาส ยังไม่ได้มีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรืออะไรแบบนี้เนาะ คือโอกาสทางด้านการเงินอะค่อนข้างที่จะ ที่จะไม่มี ในเรื่องของการงานแล้วก็การตัดสินใจก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง แต่คุณจะผ่านไปได้จากคนรอบข้างที่เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าคอย support คุณนะคะ เรื่องราวของคุณในอีก1เดือนก็ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ไพ่ใบที่2หรือว่า Eight of Wands นะคะ ว่าในอีก1เดือนข้างหน้าของคุณเนี้ย จะเป็นยังไง เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงใน1เดือนนี้นะคะ จากไพ่มองว่าใน1เดือนนี้คุณมีเรื่องที่จะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจมากขึ้น คือคุณจะต้อง ใช้สติในการคิดไตร่ตรองมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีการ คิดในเรื่องของการขยับโยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายที่อยู่ หรือเปลี่ยนที่ทำงาน หรือจะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อ คือเหมือนมีการคิดทบทวนอะไรบางอย่างกับชีวิตตัวเองมากขึ้นว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง เราจะไปทางไหน หรือเราอยากที่จะพัฒนาอะไรต่างๆในอนาคตไปในทิศทางแบบใดนะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะ คิดเยอะแล้วก็ตระหนักในเรื่องของความมั่นคงในอนาคตมากขึ้น เพราะคุณรู้สึกได้ว่าตอนเนี้ย คุณใช้ชีวิตเหมือนเลื่อนลอยอยู่เลย คือยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่า มันเหมือนเก็บแต่ก็เก็บได้ไม่เยอะ หรือมีการ ใช้เงินออกไปเยอะ คือเข้ามาแล้วก็ยังต้องใช้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นคนที่ดีขึ้น ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เช่นเรื่องของการทำงาน การตัดสินใจ หรือว่าการใช้เงินเนี่ย แต่มองว่ายังอยู่ในสภาวะเดิมๆ คือมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่ รายจ่ายก็ยังเป็นเหมือนเดิม อยู่ในวนลูปเดิมนะคะ แต่คุณจะตระหนักในเรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้น ตระหนักในเรื่องของการ ใช้เงิน หรือระวังคำพูดมากขึ้นในเดือนนี้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2 เดี๋ยวไปต่อกับคนที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะ Four of Cups ว่าใน1เดือนเนี้ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ในอีก1เดือนข้างหน้าของคุณนะคะ แต่มองว่า จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์มากๆ ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด แต่มองว่าค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวมากเป็นพิเศษ คือเหมือน จะรู้สึกว่าอยากร้องไห้ คือชีวิตมันดูท้อแท้มาก ดูเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เป็น ดูอ่อนแออ่อนไหวไปกับทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ภายใน1เดือนเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวมากเป็นพิเศษ แล้ว เรื่องที่คุณคาดหวัง เรื่องราวต่างๆที่คุณ อยากให้มันสำเร็จหรือพยายามทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่มองว่ามันยังไม่สำเร็จ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตัดสินใจอะไร แต่มองว่ามันยังมีข้อผิดพลาด ยังไม่ได้เป็นแบบที่คุณคาดหวัง ไม่ได้ตรงดั่งใจไปหมดทุกเรื่อง มันเลยทำให้คุณนอยๆ กับเดือนนี้ทั้งเดือน แต่มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณ เปลี่ยนตัวคุณในอีก1เดือนนี้ จะเข้ามาแบบที่ปุบปับ จะได้รับการเซอร์ไพรส์จากเหตุการณ์ในชีวิตหรือคนรอบข้างที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในลักษณะที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือถ้า ตามองว่า คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อจบอะไรบางอย่าง อาจจะจบ ในเรื่องของความสัมพันธ์ จบในเรื่องของการทำงาน หรือ จบอะไรหลายๆอย่างเพื่อเป็นการหยุดพัก ซึ่งการจบของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะส่งผลต่อความรู้สึกมากเช่นกัน มันเลยทำให้ อารมณ์ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดาวๆมากหน่อย ก็ ประมาณนี้ค่ะ เรื่องราวใน1เดือนนี้ของคุณ ก็หวังว่าจะถูกใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ